สวัสดีค่ะ เรามาพบกับช่อง Kun OIL Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับหัวข้อกุ้งตายเหงือกดำแก้อย่างไร หลายๆคนนะคะที่กำลังประสบปัญหากุ้งขึ้นมาลอยตายนะคะ พบว่ามีปัญหาเหงือกดำนะคะ หรือว่ามีลักษณะตัวที่สกปรกนะคะ ตายโดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ เปลือกก็ยังแข็งอยู่ ทำไมถึงตายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุหลักๆของปัญหานี้กัน ทุกคนลองกลับไปสังเกตนะคะ ว่าหลังจากที่พบกุ้งที่ตายแล้วเหงือกดำเนี่ยนะคะ ที่บ่อที่เลี้ยงเนี่ยค่ะ มีตะกอนดินหรือว่าตะกอนเขียวจากแพลงก์ตอนไหมนะคะ เพราะถ้ามีสิ่งเหล่านี้นะคะ เนื่องจากกุ้งเขาเป็นสัตว์ที่หายใจผ่านเหงือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีตะกอนเนี่ยนะคะ ตะกอนก็จะถูก เอ่อเหงือกเนี่ยค่ะดักจับไว้นะคะ ทำให้มันไปสะสม แต่ว่าถ้าในบ่อนั้นนะคะ มีแค่ ตะกอนเบาบางนะคะ ไม่ได้หนาแน่นนะคะ น้ำที่สะอาดสะอาดเนี่ยก็จะชะล้างตะกอนตรงนั้นหลุดไปนะ แต่ถ้ามีปริมาณที่มันมากเนี่ยค่ะ มันจะมีผลกระทบต่อการหายใจแล้วก็การรับออกซิเจนนะคะ ทำให้เหงือกบริเวณนั้นนะคะ มีลักษณะสีดำ และเมื่อกุ้งเขาหายใจไม่ได้ ก็จะมีลักษณะการตายให้เราเห็นนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เราสามารถป้องกันและแก้ปัญหาได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีน้ำให้เราถ่ายนะคะ ก็แนะนำให้เป็นการถ่ายน้ำให้บ่อยนะคะ โดยที่ถ่ายครั้งละประมาณคืบหนึ่งก็พอเพื่อไม่ให้สะดุดต่อการลอกคราบของกุ้งนะคะ เพราะว่าปริมาณน้ำที่ถ่ายเข้ามามากเนี่ยค่ะ มันอาจจะกระทบต่อการลอกคราบของกุ้งได้ หากว่าแร่ธาตุเราไม่เพียงพอเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้กุ้งเปลือกนิ่มนะ ต่อไปนะคะก็คือการใช้ปูนลดตะกอนนะคะ แต่ว่าไม่ควรใช้ปริมาณที่มากนะคะ ใช้แค่ครึ่งถุงต่อไร่ก็พอ เพื่อที่จะกดตะกอนบางส่วนเนี่ยค่ะ ให้ลงไปอยู่ที่พื้น จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ตัวจุลินทรีย์น้ำแดงนะคะ ลงไปเก็บเพื่อที่จะทำให้น้ำมันโปร่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าสีน้ำในบ่อนะคะ มีลักษณะสีเหมือนน้ำคลอง ไม่เขียวที่เกิดจากแพลงก์ตอนนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ปูนขาวร่วมกับโดโลไมต์หรือว่าจุลินทรีย์ทำสีน้ำนะคะ ใส่ทุกๆ สามถึงเจ็ด วันนะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยเป็นอาหารของแพลงก์ตอนทำให้แพลงก์ตอนเกิดใหม่ ไปทดแทนตัวที่ตายไปทำให้น้ำสีเขียวแล้วก็โปร่งขึ้นได้ค่ะ กุ้งเหงือกดำลอยตาย นอกจากมีตะกอนแล้วนะคะ ก็ยังจะมีอีกหนึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ซึ่งหลายคนมองข้าม เพราะว่าก่อนที่จะปล่อยกุ้งเนี่ยเราก็มีการเคลียร์เลนก้นบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทำไมกุ้งก็ยังมีลักษณะตัวสกปรกขึ้นมาตายให้เห็นค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าพื้นบ่อของเราเริ่มเน่าเสียนะคะ แล้วเน่าเสียได้จากอะไร ก็คือเน่าเสียได้จากการที่อาหารเราเหลือตกค้างทุกๆวันสะสมกันจนเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าการเช็คยอของเราที่ไม่ละเอียดและแม่นยำนั่นเองนะคะ การแก้ไขนอกจากเช็คยอให้แม่นยำแล้วนะคะ เราจะต้อง ถ่ายน้ำให้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์นะคะ ที่จะลงไปเก็บพื้นก็แนะนำให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือว่าจุลินทรีย์น้ำแดงนะคะ ก็จะช่วยทำงานได้เป็นอย่างดี ถ้าที่บ่อเรามีเครื่องดูดเลนก็สามารถใช้เครื่องดูดเลนช่วยได้นะคะ เพื่อลดของเสียก้นบ่อค่ะ แต่การเช็คยอที่จะทำให้แม่นยำก็ยากที่จะใช้กับกุ้งก้ามกรามนะคะ เพราะว่ากุ้งก้ามกรามเขาจะมีนิสัยที่ชอบคลองยอนะคะทำให้กุ้งตัวอื่นๆเนี่ยไม่สามารถเข้าไปอยู่ในยอได้นะคะทำให้การที่เราจะเช็คว่าอาหารหมดหรืออาหารเหลือในยอเนี่ยจะเหมือนที่พื้นที่เราให้ไปไหมนั้นก็ยากค่ะ แต่ว่าเรามีวิธีการแก้ไขมาบอกกันค่ะ นั่นก็คือการใช้ถุงอวนลากพื้นนั่นเอง ก็คือการใช้ถุงอวนลากพื้นนะคะ ก็จะใช้วิธีการใช้ถุงอวนเนี่ยนะคะ รวมหน้าดินหรือว่ากวาดหน้าดินลงมานะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าอาหารก้นบ่อเราเหลือหรือไม่นะ แต่ว่ามันก็จะมีการติดหน้าดินขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าหากว่าหน้าดินที่เราลูดขึ้นมานะคะ ไม่มีอาหารติดขึ้นมาเลย นั่นก็แสดงว่าพื้นบ่อของเราเนี่ยนะคะ สะอาดแล้วก็จะไม่เป็นการสะสมของเชื้อโรคนะคะ สำหรับหลายคนนะคะที่แก้ปัญหาเบื้องต้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพบกุ้งลอยตายเหงือกดำมาให้เราเห็น แล้วก็ตัวสกปรกนะคะ มีวิธีอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ในการแก้ไขนะคะ ก็คือใส่สารฟอกน้ำหรือว่าสารฟอกเหงือกนะคะ หรือว่าใช้ยาฆ่าเชื้อร่วมกับสารฟอกเหงือกนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเคลียร์ปัญหาปลายเหตุได้อย่างดีค่ะ ก็จบลงสำหรับหัวข้อกุ้งตายเหงือกดำแก้อย่างไรนะคะสำหรับใครที่ยังสงสัยอยู่นะคะ ก็สามารถเม้นเข้ามาได้นะ หรือว่าใครที่ทำการแก้ไขแล้วผลเป็นอย่างไรก็เม้นมาบอกกันได้นะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ถ้ามองว่าเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้รู้ แล้วก็ลองแก้ไขปัญหากันดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้เลี้ยงกุ้งให้ตัวใหญ่กำไรงามกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ